สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ เออ ได้ ได้เวลาหว่านข้าวแล้วพี่น้อง คูโบต้า L สามสิบสี่ โอ้ ไหวไหม L สามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ ครับ ตีโรตารี่ โอ้แกหว่านข้าวแล้วเนี่ยนี่ <laughs> โอ้ โอ้โหดินเหนียวครับดินเหนียว แต่ว่ามีน้ำคลุกคลิกอยู่ สองเผาแต่ว่าสามสิบสี่พลังมาครับ เหยียบเลยลูกเพ่ อ๋อ ก็เดี๋ยวนี้ทำนาวันเดียวครับจบเลย นะครับจบเลย คูโบต้า L สามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ นี่น่าจะ ตัวแรกๆครับนะ อ๋อ ก็ วัยรุ่นครับวัยรุ่นสร้างตัว โอ้ มีหนืดครับมีหนืด อย่างนี้ต้องวางเทอร์โบไหมน้อง โอ้ <laughs> โอ้ พลังมามันน้อยไปหน่อย เอ้น่าจะสามสูบหรือเปล่านะ สามสิบสี่นี่ มีสามสี่สามหก อ๋อตรงนั้นแหละ เลนจะเยอะครับตรงนั้น หกน็อตหน้าหลังครับ คูโบต้า ก็ ใช้กันเยอะครับทั่วไทย โดยเฉพาะภาคอีสานครับ ทำนาช่วงนี้แล้วก็อีก สองสามเดือนก็จะเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้อง อ๋อ มันจะมีน้ำแล้วก็ไม่มีน้ำแต่ว่ายังเป็นโคลนอยู่ แต่ว่าสมบูรณ์นะครับรถคันนี้ เดิมดีครับ ตีโรตารี่ ท่อเลน เอา เอา กี่ปีแล้วครับอ่ะป๋าคันเนี้ย
คุณจะเอามาดูกับเพิ่มแบบ
เพิ่งซื้อมานี่
เออมาทำมามาจากโคราชนี่
จักบาทนี่
แล้วไม่
หนึ่งแสนถ้วน โอ้ไม่แพงนะนี่ โอ้ได้กี่ไร่แล้ว เพิ่งเพิ่งมาทำนี่นะ โอ้ป๋าแกซื้อมาหนึ่งแสนนะพี่น้องเพิ่งจะเอามา ซื้อมาจากโคราชว่าสั่นเพิ่นว่า แต่ก็แรงดีอยู่ครับ สองเพลาครับ โอ้
มีหน้าตรงตากันไหน
สามสูบน้องสามสูบไดเรก ซื้อมากี่แสน อ้าวบอกว่าซื้อมาหนึ่งแสนหนุนป๋าบอก กี่ปีแล้วเนี่ย
ได้สามปี
อ๋อซื้อมาสามปีแล้ว โอ้นึกว่าเพิ่งซื้อมา ขายไหมนี่ขายไหม
ไม่ได้ใช้
อ๋อ
ซื้อมาใช้ไว้ในครอบครัว
นี่ โอ้ทำนาไปกี่ไร่แล้วเนี่ยคันเนี้ย
หลายไร่แล้วครับ
นี่เป็นร้อยแล้วเนาะ ไม่ไม่เคยเสียบ่
ไม่ยังเสีย
อ๋อโอเค อันอันนี้นี่ไร่เท่าไหร่นี่
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบเนาะสองร้อยห้าสิบ ตีโรตารี่สองร้อยห้าสิบไถสองร้อยห้าสิบ โอ้ โอเคครับโอเค
เฮ้ย ตายจากลง โยนนาด้วยลงใน
อ้าว นี่เจ้าของนาครับนี่เจ้าของนา
ก็จะโกงสเลโน
อ๋อเจ้าของนานี่นี่จ้างเขามาให้ไม่ขับเองนะ
เออ ครับแกไม่ใช่รถเองโน
อ๋อ <laughs> โอเคโอเค
จ้างเขามาโน
จ้างเขามาสองร้อยห้าสิบอันนี้กี่ไร่เนี่ย
ชิด
สิบไร่สองพันห้า ตอนไถกี่กี่บาท ไถดะนะ
ก็เหมือนกันเลย
ก็ตกห้าพัน
เออ
ค่าข้าวเท่าไรค่าเม็ดข้าว
ไอ้ข้าว
หมดห้าพันค่าปุ๋ยอีกเท่าไหร่
ไอ้โก้
ห้าพัน
ห้าพัน
ค่าเช่าเท่าไหร่เช่าอ่ะ
ห้าสี่หมื่น
แล้วขายได้เท่าไหร่ปีที่แล้ว
สองพัน
ขายได้สองพันโอ้โห กำไรเยอะแท้ป๋า โอ้ หมดไปสองหมื่น ปีที่แล้ว โอ้โห
นาเราทำมาจะได้อะไร
เอาป๋าต้องทำดีๆดิ อ่ะสามสูบนะพี่น้อง ปีที่แล้วขายข้าวได้สองพันว่าซานเพิ่นว่า อ่ะ ซื้อมาสองแสนสาม สามปีแล้ว
ไหนจะค่าน้ำมันดูดน้ำไหนจะค่าปุ๋ยไหนจะค่าไทย
อ้าว
จะมีอะไรชาวนาไม่มีอะไรเรามีแต่ตัวร้อนจน
นี่ เอ๊ะบางคนก็ได้กำไรดิ ป๋าต้องต้องดูแลดีๆให้ข้าวงามๆ
เออ งามได้ไอ้ช่วงงามมันก็งามเลย
เนี่ย
เออ
โอ้ปีนี้เอาเยอะๆเด้อปีนี้เอาใหม่เด้อ
เออก็ดูว่าจะได้ไหมจะได้ดีไหมหรือไม่ดีนะ
ได้ดีได้ดีอยู่
เออ
ฝนดีปีนี้ฝนดี
วันดีนี่เพิ่งจะมาว่า ไอ้ช่วง เข้าพรรษาเสร็จแต่แต่โกนตาวัน
โอ้
โกนพรรษาน่ะตอนเข้าพรรษาน่ะ
นี่ ครับ ปีที่แล้วขายได้สองพัน
เออ
ลงทุนไปสองหมื่น
เออสี่หมื่น
สี่หมื่นนะ
เออ
ลงเยอะแท้
จะเอาอะไรกิน
อ่ะ เนี่ย
ชาวนาจะเอาอะไรกิน
อ๋อโอเค ปีนี้เอาใหม่เนาะ สนใจดูได้พี่น้อง YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck เจอป๋าแกบอกโอ้ อย่างนี้ไม่ได้อะไรเลยครับนะ ไม่ได้อะไรเลยแล้ว จะทำอะไรดีดีชาวนา
จะตัวเลย
เนาะครับ นี่ขุดดินขายเลยป๋า ขุดดินขายเลย ขุดดินขายดีกว่าเนาะ เอ๊ะเลี้ยงปลาดีไหมเลี้ยงปลาไม่ดีกว่าล่ะ เลี้ยงปลาไอ้สูบน้ำมาก็เลี้ยงปลาน่ะปลาลงปลาไหลปลาหลดอะไรน่ะ
จะเย็นใจไงมันจะที่ไง
อ่ะ เอ๊ะก็เช่าเขาแหละอ่ะ ให้โชว์โชว์หน่อย จะจมไหมเนี่ยไหวไหม อ๋อ ทำไมไม่เร่งเครื่องล่ะ โอเคครับพี่น้องอ่ะ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ